สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรมามาเที่ยววัดศรีสวรรค์สังฆาราม หรือว่าชาวบ้านที่นี่จะเรียกว่าวัดถือน้ำนะคะ วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลนครสวรรค์ออก ห่างจากตัวเมือง สี่ กิโลเมตร ไปตามถนนพหลโยธิน ทางนครสวรรค์ไปกรุงเทพอะค่ะ เข้าไปทางค่ายจิรประวัติ เป็นวัดเก่าแก่ทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญสำหรับข้าราชการกระทำพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา โดยมีใบหอก ใบพาย มีดดาบสมัยโบราณ พระพุทธรูปทองคำปางปฐมเทศนา และพระพุทธรูปเนื้อเงินบรรจุ อยู่ในพระประธาน ในพระอุโบสถหลังเก่า อายุประมาณได้ร้อยปีเศษ ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอทั้งสองพระองค์เสด็จมาทรงตัดลูกนิมิต พระอุโบสถหลังใหม่ วัดนี้ถือได้ว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่มีคุณค่าแก่การศึกษาในเชิงประวัติศาสตร์อย่างยิ่งค่ะ เราไปดูด้านในกันนะคะ ดูสิ สวยมากๆอะค่ะ ที่นี่จะมีสถานที่หรือสิ่งของสำคัญเยอะแยะมากมาย แต่ว่าช่วงที่พรไปมันร้อนมาก ก็เลยถ่ายตรงโน้นนิดตรงนี้หน่อย ดูดูดูเจ้านกบินขึ้นไปอยู่บนโน้นดู อันนี้จะเป็นอุโบสถ คนชอบลวดลายของช่างสมัยก่อนดูเขาสร้าง สวยงามอลังการมาก ดูใบเสมาด้านหน้าและดูดูอ่าตรงซุ้มประตู ดูสิคะวิจิตรตระการตาขนาดไหน นี่ขนาดไม่ได้เอ่อบูรณะมานานมากแล้วอะสีก็เริ่มเริ่มซีด เริ่มจางแล้วเนาะ แต่ก็ยังยังคงความสวยงามอยู่ ดูตรงเชิงบันไดทางขึ้น จะมีเป็นรูปพญานาคเนาะ ทั้งสองข้างเลย สวยงาม คือเห็นแล้วโอ้โห ชอบ พรเป็นคนที่ชอบดูของโบราณ ที่เอาไว้ศึกษาได้บอกเล่าแก่คนรุ่นหลัง เพราะว่าต่อไปแบบนี้จะหาดูยากยิ่งขึ้นน่ะ คนสมัยใหม่เขาไม่ค่อยใส่ใจเท่าที่ควรเนาะ หรืออาจจะมีก็ได้ แต่ว่ามีมีน้อยอะ ถ้าเทียบกับสมัยโบราณ ช่างสมัยโบราณเขาละเอียด อันนี้คือต้นต้นสาระเนาะ ต้นที่ใครเห็นก็จะนึกถึงประวัติของพระพุทธเจ้า ดูต้นเขาจริงๆเหมือนเขาจะยืนต้นตายแล้วนะ แต่ยังพยายามที่จะ ผลิดอกเพื่อจะ ออกออกลูก <laughs> ดูดูต้นเขาตอนแรกพรเข้าใจว่าโอ้เขาคงตายแล้วแหละ เพราะว่าใบเบยไม่มีแล้วต้นก็เหี่ยว แต่ก็มีบางบางอ่ะ บางกิ่งที่มันพอพอจะ มีชีวิตอยู่ เขาก็ ผลิ แตกดอกออกมา เห็นแล้วชื่นใจอ่ะ นี่ขนาดเขาเป็นแค่ต้นไม้เนาะ เขายังพยายามรักษาตัวเองเอาไว้ ถ้าเกิดว่าตัวเองอ่าเกิดเป็นอะไรไปอย่างน้อยก็ได้มี ลูกหลาน เพราะเขาออกดอก พอดอกเขาบานจะโรยแล้วก็จะมีลูก เขาเรียกว่าลูกลูกสาระเนาะ สวยวัดนี้ร่มรื่นมาก เสียอย่างเดียวพรกลัวหมาหมาเยอะมากในวัดอ่ะ นี่ที่สักการะ หลวงพ่อสมควรวิชาวิสาโล อยู่ที่ชั้นชั้นบนของอ่า ตัววิหารเนาะ วิหารหรือว่าเจดีย์จะเป็นอ่าเขาเรียกเจดีย์ทรง ทรงคว่ำ คล้ายกับของ องค์พระปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐม รูปทรงเดียวกันเลยเป๊ะเชะเลย สวยงามมาก เสียดายอ่ะไม่มีการบูรณะเนาะ ต่างจากวัดอื่นๆที่เขามีการบูรณะอยู่ตลอด อย่างวัดหลวงพ่อจ้อยจะจะมีการบูรณะอยู่ตลอด เพราะเหมือนจะมี มีเจ้าหน้าที่จากสำนักพระพุทธศาสนาค่ะ ออกมา ออกมาดูแลพื้นที่แต่วัดนี้ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ทั้งๆที่อยู่ในนครสวรรค์เหมือนกัน แล้วก็เป็นวัดเก่าแก่เหมือนกัน วัดนี้สร้างสร้างก่อนวัดหลวงพ่อจ้อยด้วยซ้ำ แต่วัดหลวงพ่อจ้อยอ่ะ หรืออ่ะเขาเรียกชื่อเต็มๆว่า วัดศรีอุทุมพรเนาะ สถาปัตยกรรมก็มีความใกล้เคียงกัน สวยมาก อันนี้คือต้นสาระอีกต้นหนึ่ง แต่ว่าต้นเขายังเล็กเนาะ พรถ่ายให้ดู ใบเขาว่าใบเขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ นี่คือต้นต้นสาระ จะอยู่ตรงด้านหน้าองค์พระ พระเจดีย์องค์นี้ค่ะ สวยมาก ถ้าใครผ่านมาแถวนครสวรรค์ อยากให้แวะไปเยี่ยมชมนะคะ ไปดูสถาปัตยกรรมโบราณ มีไม้สัก มีไม้ตะเคียนเก่าแก่เยอะแยะมากมายที่เนี่ย โอ้ยพรสำรวจไม่หมดหรอก คือดูดูผ่านๆ แต่ว่าไม่ไม่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอเอาไว้อะ เพราะมันร้อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พาเจ้าตัวเล็กมาด้วย ไม่อยากให้เขาลงจากรถกลัว กลัวว่าเขาจะไปซน ก็พยายามถ่าย พยายามเก็บรวบรวมรายละเอียดให้ได้มากที่สุดอะ ชอบ ชอบความร่มรื่น ชอบสถาปัตยกรรม ชอบทุกอย่างเลยอะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก แล้วกว้างขวางด้วย ตรงด้านด้านหลังจะเป็นติดกับริมแม่น้ำเนาะ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านวัดนี้ เวลาก็ทำพิธีอะไรสมัยก่อนเขาจะลงลงลงท่าน้ำตรงนี้ แต่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยสัญจรทางน้ำเท่าที่ควร ก็จะเข้าเข้าอีกด้านหนึ่ง ซึ่งตรงมาจากอ่าค่ายจิรประวัติก็จะผ่านตรงจุดนี้พอดี พรเองก็เข้าด้านหน้าไม่ไม่ได้เวียนไปอีกด้านนึงคือด้านหลัง แล้วใครอยากพักที่นี่ก็จะมีรีสอร์ท มีโฮมสเตย์อยู่อยู่ใกล้ๆวัดนี่แหละค่ะ เยอะมาก เพราะวิถีวิถีชุมชนริมน้ำอ่ะมัน มันสบาย ใครอยากมาพักมาผ่อนคลาย กลางวันก็มาเที่ยวมาเยี่ยมมาชมเนาะสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะ องค์หลวงพ่ออะค่ะ ท่านได้ชื่อว่าเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พูดถึงนครสวรรค์นี่มีมีอ่า หลวงพ่อ พระดังๆอยู่อยู่ก็เยอะ หลายหลายองค์ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมมาติดตาม ให้กับช่องของพรเนาะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ โชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะคะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง เฮงเฮงรวยๆนะคะ